สวัสดีครับ มื้อนี้พามาชม Ep สองครับของการถมที่ยี่สิบเอ็ดไร่ครับ ตอนนี้รถไถทีมงานเขามีอยู่หกคันนะครับคือเปลี่ยนกันเข้ากันออกทีมละสามคันนะครับ สามคันก้อนนี่เป็นรถเอโมคันหนึ่งนะครับหกแปดหนึ่งศูนย์สองเผาตัวแอร์ครับ แล้วก็เป็นรถเฮียติกับรถพอเพิ่นนะครับเผาเดียวสองคัน มานี้ฮอดคิวผมครับมีรถไอ้หนุ่มเวทแดงแล้วก็อาจารย์ต่อมแล้วก็ รถผมนะครับ หามือยุดเทนึงครับเปลี่ยนกันยุดหามือออกหามือทีมงานหนึ่งเขาหามือทีมงานหนึ่งออกนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มใกล้สิได้พักเที่ยงแล้วนะครับ ถมได้ที่หาไร่นะครับเหลืออีกสิบหกไร่ครับทั้งหมดยี่สิบเอ็ดไร่ นี่ครับมาเมืองไกลๆของแต่ละขั้น เฮาก็สิดำเนินงานต่อไปเรื่อยนะครับผม นะครับรถไอโม่ก็ใหญ่กว่าหมู่แล้วครับ พี่ใหญ่พี่ใหญ่ครับ เฟซบุ๊กเรานายโมแท็กเตอร์นะครับ อาจารย์ต่อมนี่ก็หวนอยากไปตัดใหม่อยู่ค่ะครับ อยากแลนใหม่ เขามาจากนี้ไปใส่กับไปเลยนะ อย่านะอย่านะลง YouTube นะ ผมมีหลักฐานนะ อ่าไอ้หนุ่มเวทแดงเขานี่เป็นยังไงครับไหวป่ะครับดินดากดินตม ไอ้หนุ่มเวทแดงครับ นะครับมีแต่สอง YouTube ดังๆครับไอ้บิ๊กแท็กเตอร์ก็มาให้ร่วมกันนี่ครับ
เขาบางสองกำลัง
ใส่ว่าออกจากจอห์นเดียคือคือได้ใส่เสื้อจอห์นเดียครับ
มีเสือจีใส่เนาะหาเสือกูตาไม่ใส่ตี
โอ้ย ถอดเสื้อมากว่าเป็นหยังครับ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวปะ
ก็ว่าสัญญาครับ
หิวเขา
หิวเขา
หิวเรา
สิไปกินในนั่งก๋วยเตี๋ยวหิวเขา
หายอยู่หายอยู่ ฮะแม่นแม่น
อ่าพูดพูดพูดภาษาอะไรครับ อ๋อ ครับไป พักเที่ยงแบบหนึ่งครับได้สิมาส่งงานต่อมือเลยครับ เสียเบียร์สกลนะครับเสียเบียร์สกล โอ้ยพี่น้อง มาเจอกับดินสมองนี่นะครับดินตมดินดาครับ รถหกล้อแล่นขึ้นมาขั้นใดติดลมขั้นนั้นครับ ขนาดรถไถสี่คันนะครับเกือบเกียรยังสิบ่ทันนะครับเพราะว่าเพิ่น แบบว่ามันติดหมองใดก็ให้เพิ่นเทหมองหันนะครับ นี่พวกนี้เป็นดินทรายนะครับติดทางลาดยางครับ แต่พอมาทางหลังมันก็เลิกลงเรื่อยนะครับบ่อดินมันก็ต้องเป็นดินเปียกดินตมธรรมดาแหละครับ อาจารย์ต้อมก็ครับให้ครับผู้ใดถ่ายคลิป ส่วน คันของเพื่อนเอ็นเสียเบียอุบลครับนะครับ นะครับหกล้อก็จอดถาลงบ่อใหม่อีกครับมือน ส่วนบ่อทั้งหลังมองถมทีนี่ก็น่าจะเลี้ยวภายในมือนี้นะครับเพราะว่าอันเป็นบ่อบ่อใหญ่ครับเพิ่นก็ขุดสระเอาน้ำมาซื้อนะครับ ส่วนเซียนส่วนเซียนกันอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นล่องรถไอโม่นะครับ ให้ให้ขับน้ำได้ ให้ให้ขับได้จะเข้า ให้ขับได้จะเข้า
มาแม่นว่าเอาบุญครับพี่น้อง รถค่อนข้างจะ ถือว่าสุดจัดครับวันนี้ ธรรมดาหน้างานหน้าฝนครับพี่น้อง <laughs> หน้าฝนก็พอได้เฮ็ดครับ โอ้สายจวดครับ ไอ้นุ่มเวทเขียวครับพี่น้อง ไอ้นุ่มเวทเขียวไอ้นุ่มเวทแดง แล้วก็รถต่อต่อมแล้วก็ หกแปดหนึ่งศูนย์ ตอนนี้คือไร่ระดับใหม่ครับพี่น้อง มีแต่สายควันครับ <laughs> ถ้าว่าเรื่องความคล่องตัวดีสู่คูโบต้าบ่ได้พี่น้อง แต่ว่าถ้าเผาเดียวนี่คล่องคือกันครับคล่องดีนะครับ โอ้ มีแต่สายหอน มันมีโบแต่ไอ้นุ่มใบแดงครับพี่น้อง <laughs> โอ้ย มันเฝ้าเดียวเดียวครับ แต่ว่าแต่เพิ่นจวดของเพิ่นเด้ เอาครับ แต่รากมาเรื่อยๆเลยตรงนี้ เข้าเดียวมาเก็บงานก็ดีกันครับพี่น้อง ว่าลากดินไกลๆนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ติด ถนน ถนนใหญ่เลยพี่น้อง อยู่ติดถนนใหญ่ครับ ก็อยู่ติดกับ เส้นอะไรวะนี่ เส้นอุบลอำนาจนะครับ หรือว่าม่วงอำนาจ สองสี่ป่ะไม่แน่ใจเส้นสองสี่หรือเปล่านี่ โอ้ ขอวัดหน่อยครับ <laughs> โอ้ย มีแต่สายจวดครับนี่
ครับขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการแต่งขอบนะครับส่งงานสีส่งงานหาไรก่อนนะครับส่งที่ละหาไรนะครับผม ที่แรกก็เสียรถไถดันขึ้นครับมันเป็นดินตมปนกันหลายนะครับก็เลยต้อง ให้แมคโครซอยนะครับให้มันตักขอบให้ให้มันตรงกันนะครับ ตอนนี้รถดำเขาก็ได้จอนะครับรถไถก็ พักครับ บรรยากาศดีๆครับพี่น้องฝนตกเขาก็เศร้า อ๋อเสือทีมงานครับ ปริญญาหางไถ ครับเจ้าของรถไอ้นมเวแดงครับพอเสือม่วงครับ อันนี้โมเมนทีมงานพี่เอ็มนะครับผม เป็นรถทีมงานเพิ่นนะครับอำเภอเมืองสามสิบ ครับได้ส่งงานในเมืองไปเรื่อยนะครับ